วัดความต้านทานสวิตช์ของตัวดีหรือตัวใหม่แกะกล่องได้ ศูนย์จุดแปด โอห์ม ลองวัดของตัวเสื่อม สองพัน โวลต์ ได้ หนึ่งจุดแปด เมกะโอห์ม วัดได้ หนึ่งร้อย โอห์ม ตั้งที่ย่านคูณสิบ zero โอห์มเรียบร้อยแล้ว แต่วัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลวัดไม่ได้ ใช้น้ำมันโซแนกฉีดทำความสะอาดสวิตช์ สวิตช์สังเกตดูไม่ค่อยเด้งเลย กดสัก สามสิบ ครั้ง แล้วฉีดใหม่ ทำไปเรื่อยๆจนฝ่ามันจะได้ใกล้ศูนย์โอห์มที่สุด วัดได้ ศูนย์จุดแปด โอห์มใช้ได้แล้วครับ หากค่าสาย ศูนย์จุดห้า ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มเหมือนกัน ยังมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งก็คือสวิตช์ผลัก เป็นการผลักเปิดปิด สวิตช์นี้เป็นสวิตช์แบบกด พอกดปุ๊บมันก็จะช็อตยุง สวิตช์เลื่อนจะได้เท่าไหร่ สวิตช์เลื่อนมีค่าหน้าสัมผัสอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โอห์ม ตัวที่ไม่เสื่อมวัดได้เท่าไหร่ ลองวัดตัวใหม่แกะกล่องดู จะได้เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตัว สามพัน โวลต์ หรือตัวใหม่แกะกล่อง วัดได้ ศูนย์ โอห์มเลยครับ วัดได้ ศูนย์จุดแปด โอห์ม ลองวัดตัวเก่า สองพัน โวลต์ดู ลองวัดสวิตช์เลื่อนได้ หนึ่งจุดสอง เมก มิเตอร์เข็มวัดที่ย่านคูณหนึ่ง ศูนย์โอห์มให้ได้ ศูนย์ โอห์ม วัดได้ สิบเอ็ด โอห์ม มิเตอร์เข็มจะวัดได้เที่ยงตรงกว่าในกรณีวัดแบบนี้ ฉีดน้ำมันโซแนกเข้าไป แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา สามสิบ ครั้ง เพื่อทำความสะอาดหน้าสวิตช์ชุดละ สามสิบ ครั้ง ทำไปจนฝ่าจะได้ ศูนย์ โอห์ม หรือใกล้เคียง ศูนย์ โอห์มที่สุด ก็จะใช้ได้ครับ ก็วัดได้ ศูนย์จุดเจ็ด โอห์ม ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องซื้อสวิตช์ใหม่ จากนั้นลองอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ไฟเท่าไหร่ ได้ สองร้อยหกสิบ ต้องรอให้น้ำมันโซเนกทำงานก่อน เมื่อสวิตช์เกิดความต้านทานขึ้น ก็จะทำให้ถ่านนี้กินกระแสน้อยลง ทำให้ไฟจ่ายออกมาได้น้อย ก็คือได้ประมาณ สองพัน โวลต์ แทนที่จะเป็น สามพัน โวลต์ สาเหตุเพราะว่าไฟบวกจะผ่านสวิตช์เลื่อนมันก่อน จากนั้นก็มารออยู่ที่สวิตช์ผลัก เมื่อเรากดผลัก โอ้ย โวยดูดมือเลย เมื่อเรากดผลักแบบนี้ ไฟก็จะไปช็อตยุง เมื่อหน้าสัมผัสเกิดความต้านทานขึ้นมา ก็จะเป็นการจำกัดกระแสถ่าน ดังนั้นถ่านก็เลยกินกระแสอยู่ที่ประมาณ สองร้อย มิลลิแอมป์หรือ สองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ซึ่งถ้าเราทำสวิตช์ได้ดี มันจะกินกระแสที่ถ่านนี้ประมาณ สามร้อย มิลลิแอมป์เมื่อถ่านกินกระแสได้ สามร้อย มิลลิแอมป์ด้านนี้ก็จะเป็นไฟออก สามพัน โวลต์ ถ้ากินประมาณ สองร้อย มิลลิแอมป์ไฟที่ช็อตยุงก็จะได้ประมาณ สองพัน โวลต์ ก็คือคูณด้วย สิบ โอ้ยไม่ใช่ว่ะ เออ การวัดต้องเอาถ่านออกก่อน หนึ่งโอห์ม หนึ่งโอห์ม อ่ะ ตะกี้ผมวัดที่ได้ร้อยกว่าโอห์มนั้น เพราะว่าเราใส่ถ่านไว้ พอถ้าถ่านออกแล้วมันก็เลยวัดได้โอห์มต่ำเลย ลองดูใหม่ หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์ม อ่ะ ได้อีกแล้ว อ่ะ ลองใส่ถ่านกลับเข้าไปใหม่ดิ แล้วลองวัดใหม่ว่าจะทำให้ความต้านทานสูงขึ้นหรือไม่ ถ้าใส่ถ่านความต้านทานจะสูงขึ้นเป็นร้อยกว่าโอห์มเลย แต่ถ้าถอดถ่านออกก็จะกลายเป็นโอห์มต่ำประมาณหนึ่งโอห์ม ความต้านทานที่มีต่อสวิตช์พวกนี้จะมีผลต่อกระแสทันทีทำให้กระแสตก สองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ยังไม่ได้สามร้อยครับ ได้ สองพันสี่ร้อย โวลต์ จาก สองพัน โวลต์ เพิ่มขึ้นเป็น สองพันสี่ร้อย โวลต์แล้วครับ ก่อนจะตัดสินใจว่าเป็นตัวอื่นเสียอีกหรือไม่ ผมจะทำการวัดสวิตช์แบบอนุกรมเลย คือวัดสองตัวเลย อันนี้เป็นตัวใหม่แกะกล่องก็คือเป็นตัว สามพัน โวลต์นะครับ จับที่สวิตช์เลื่อนแล้วก็จับที่สวิตช์กด การวัดต้องถอดถ่านออกก่อน ไม่งั้นค่าโอห์มจะเพี้ยน จากนั้นเราก็จับไปที่สวิตช์ กดปุ่มดู ได้ ศูนย์จุดแปด โอห์ม ศูนย์จุดเจ็ด โอห์ม เป็นโอห์มที่ต่ำมากเลยครับ เมื่อหักค่าสายไป ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ก็มีโอห์มประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มเท่านั้น แทบจะเป็น ศูนย์ โอห์มเลยสำหรับของใหม่แกะกล่อง ทีนี้ผมจะเอาตัวเก่าที่ทำไฟได้แค่ สองพัน โวลต์ ซึ่งเป็นตัวที่เสื่อมที่สุด หรือซื้อมาตัวแรกเลยตัวนี้ ในบรรดาที่ผมซื้อมาทั้งหมด แปด ตัว ผมจะถอดฐานออกก่อนเลยครับ เพื่อการวัดที่แม่นยำ วัดสองสวิตช์เหมือนเดิม จากนั้นกดสวิตช์ดู หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์ม หนึ่งจุดเก้า โอห์ม หนึ่งจุดหก โอห์ม มีโอห์มมากกว่า หนึ่ง โอห์มครับ สองจุดห้า โอห์ม หนึ่ง โอห์ม ศูนย์จุดเก้า โอห์ม ศูนย์จุดแปด โอห์ม ศูนย์จุดแปด โอห์ม สรุปก็คือมีโอห์มมากกว่าประมาณ หนึ่ง โอห์ม มันก็จำกัดกระแส จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้สักวันสองวันก่อนแล้วก็มาวัดกันใหม่ ให้หน้าสัมผัสมันได้ชำระล้างด้วยน้ำมันไปก่อน ให้ได้ศูนย์โอห์มก่อนแล้วก็มาว่ากันใหม่ เพื่อจะดูว่าตัวอื่นเสียหรือไม่ เพราะค่าความต้านทานสวิตช์มันใกล้ศูนย์โอห์มแล้ว จากการวัดลองวัดกระแสดูสิ มันจะได้ไหม อ่ะ เกือบสามร้อยมิลลิแอมป์แล้ว สวิตช์เริ่มทำงานดีขึ้นเรื่อยๆ ฉีดน้ำมัน วัดใหม่ ผมได้ทำการฉีดน้ำมันโซแนกที่สวิตช์สองตัวนี้ แล้วเลื่อนแล้วกดประมาณสามชุด ความต้านทานก็ใกล้ศูนย์โอห์มยิ่งขึ้น ได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบมิลลิแอมป์ ไม่ต้องแตะแค่ห่างๆประมาณหนึ่งเซนไฟ สามพัน โวลต์สามารถกระโดดดูดผ่านมือ สองพันแปด แล้วก็ตกมา สองพันเจ็ด สองพันเก้า ตกมา สองพันแปด ครับ ใกล้เคียงมากๆเลยครับ สรุปก็คือเป็นที่สวิตช์สวิตช์สองตัวนี้เลยครับ หลักๆเลย ทีนี้ลองวัดตัว สามพัน โวลต์ ใช้ถ่านก้อนเดียวกันเลย ถ่านใหม่แกะกล่องเหมือนกัน ได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แกะกล่อง ก็คือ สามพัน โวลต์เลย แต่วัดได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ซึ่งจะน้อยกว่าตัวเสื่อม สองพัน โวลต์ ตัวเสื่อม สองพัน โวลต์นั้น ตัวเสื่อมนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ตัวใหม่แกะกล่องนี้ตามหลักจะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์แต่ตอนนี้ตกเหลือ สองร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์หายไป ยี่สิบ มิลลิแอมป์เพราะอะไร เพราะว่าผมได้เอา C ไฟสูง สี่ ตัวของตัวใหม่แกะกล่องไปใส่ในตัว สองพัน โวลต์ และเอาตัว สองพัน โวลต์มาใส่ในตัวใหม่แกะกล่อง หมายความว่าตัวใหม่แกะกล่องนี้ใส่ C ไฟสูงของตัว สองพัน ทั้ง สี่ ตัว C ที่เสื่อมก็คือ C ค่า สอง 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 สาม เค โวลต์ ทั้ง สอง ตัว ก็คือเสื่อมไปตัวละประมาณ สองร้อย ปิโกฟาราด จึงเป็นเหตุทำให้วัดกระแสตรงนี้ได้น้อยลงก็คือกินกระแสน้อยลงก็คือจาก สามร้อย มิลลิแอมป์ก็เหลือ สองร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์เพราะว่าฝั่งไฟสูง output นั้นมันกระแสน้อยลงทำให้มันดึงกระแสที่ฐานน้อยลงนั่นเองสรุปเลยนะครับว่าเวลาซื้อมาใหม่ๆได้ สามพัน โวลต์ แต่ใช้ไปใช้ไปเหลือ สองพัน โวลต์ เกิดจากสวิตช์สองตัว และเกิดจาก C สีฟ้าค่า สองพันสองร้อย ปิโกฟาราด สองตัวที่เสื่อม เสื่อมไปประมาณ สองร้อย ปิโกฟาราด จึงทำให้ไฟที่บริเวณนี้ สามพัน โวลต์ ตกเหลือ สองพันเจ็ดร้อย โวลต์ ถึง สองพันแปดร้อย โวลต์ โอ้ โดนไฟดูดนะเนี่ย โอ้โห โดนไฟดูดนะเนี่ย ขนาดห่านไปตั้งสามเซนสามเซนยังโดนดูดเลย เออ แต่โดดทนได้ ดูดทนได้ แต่รู้สึกนิดเล็กน้อย สองพันเจ็ดร้อย โวลต์ครับ สองพันแปด ตกมาเลย สองพัน ปึ๊บ สองพันเจ็ดร้อย โวลต์ สองพันแปด ตกเหลือ สองพันเจ็ด ตัวนี้เป็นตัวที่เก้านะ ตัวล่าสุด ผมจะลองเปลี่ยน C สองตัวนี้ ซึ่งเป็น C สร้างไฟสูง ค่า สองสองสอง เท่ากับ สองพันสองร้อย ปิโกฟาราด เสื่อมไปประมาณ สองร้อย ปิโกฟาราด เพราะตัวใหม่มันจะวัดได้แค่ สองพัน ปิโกฟาราดเท่านั้น ทนแรงดัน สาม กิโลโวลต์ ทั้งสองตัว ดูว่าไฟจะขึ้นมาเป็น สามพัน โวลต์ได้หรือไม่ ผมจะวัดตัวเสื่อมก่อน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ปิโกฟาราด หายไปประมาณ สามร้อย ปิโกฟาราด ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หายไปประมาณ สองร้อยแปดสิบ ปิโกฟาราด ดูของตัวใหม่เลย ซื้อใหม่ วัดได้ สองพัน ปิโกฟาราด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือประมาณ สองพัน ปิโกฟาราด จริงๆแล้ว สองสองสอง นี่หมายถึง สองพันสองร้อย ปิโกฟาราด ของใหม่จะวัดได้ไม่เต็ม ได้แค่ สองพัน ปิโกฟาราด ซึ่งถือว่าเป็นปกติครับ ได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด กับตกต่ำกว่าเดิม ได้ สองพันเจ็ดร้อย โวลต์ อ้าว ตกต่ำกว่าเดิม เปลี่ยน C ลงไปกลับได้ตกต่ำกว่าเดิม อ้าว ทำไมเป็น สามพัน กว่าเลย อ้าว ยังไง สามพัน กว่าเลย สี่พัน โวลต์ ทำไมเป็น สี่พัน โวลต์ อ้าว กลายเป็น ห้าพัน โวลต์เลย อ้าว ยังไงกันนะเนี่ย ได้ สามพัน โวลต์ครับ ใช้ได้แล้ว